นะคะ ข้อที่หนึ่งเพิ่มหนึ่ง เพิ่มสี่ เพิ่มหนึ่ง เซตศูนย์ตอบค่ะ ถูกต้องข้อต่อไปเพิ่มเก้า ลดห้า เพิ่มสี่ ข้างล่างพอไหมอ่าไม่พอเซตศูนย์ตอบ ถูกต้องทีนี้ขอเร็วขึ้นนะสาม ลดสาม เพิ่มห้าเซตศูนย์ ถูกต้องข้อต่อไปเก้า ลดแปด สอง เซตศูนย์ ข้อต่อไป แปด ลดเจ็ด เพิ่มสี่ เซตศูนย์ตอบค่ะ ถูกต้องข้อต่อไปหนึ่ง เพิ่มสี่ สามเซตศูนย์ ถูกต้องข้อต่อไปเจ็ด ลดห้าเพิ่มสี่ อ่ะขอใหม่นะเจ็ด ลดห้าเพิ่มสี่ เซตศูนย์ ถูกต้องข้อต่อไป แปด ลดห้า ห้า เพิ่มห้า เซตศูนย์ ถูกต้อง